โครงการอบรมศึกษาดูงานเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้นำอำเภอพะโต๊ะ เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายสุพลจุนใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เป็นประธานเปิดโครงการอบรมศึกษาดูงาน เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชน เยาวชนและประชาชน ในเขตอำเภอพะโต๊ะ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครั้งที่ เจ็ด ณ โรงแรมมรกต อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร พร้อมด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร โครงการอบรมศึกษาดูงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ความรู้ ความเข้าใจในการพัฒนาตนเอง เพื่อเสริมสร้างแนวคิดของผู้นำชุมชน เยาวชนและประชาชน อันเป็นรากฐานของการพัฒนาเศรษฐกิจ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถ เสริมสร้างความรู้ ทักษะและประสบการณ์ เพื่อพัฒนาชุมชนสู่ความเข้มแข็งแบบยั่งยืน การจัดอบรมครั้งนี้มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน
I could watch you for a lifetime. You're my favorite movie. A thousand endings. You mean everything to me. I never know what's coming.